สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันต่อในส่วนของ Event TULIP CHESSBOARD นะครับ อันนี้ progress การดำเนินการพี่พี่ก็เก็บมาได้เจ็ดชิ้นส่วนแล้วนะ กำลังหาชิ้นแปดถามว่าพี่ทำไงก็แนะนำว่าถ้าหาไม่เจอก็ให้ refresh ไปเลย แนะนำว่ารีวันละสองครั้งก็ได้ เห็นไหมครับ คือของพี่พอแผ่นที่เจ็ดเนี่ยมันจะเริ่มขึ้นที่หกแล้ว เดี๋ยวนะมันมีหลายส่วนวะ เช็คมัวมานี่ก่อน อือหือ เดี๋ยวดูความคุ้มที่เอาไหนก่อนดีวะ อือหือ หนึ่งสองสามสี่แต่ภาคนี้ไม่ค่อยคุ้มเลยวะ <laughs> อืมถ้าวิ่งข้างล่างจะได้ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ แต่ว่าได้ของดีกว่าอืม อืมสองสามสี่ห้าหก มันได้น้อยกว่าก็จริงแต่ว่า แซดคอยเอาแซดคอยดีกว่า โอเค ซึ่งชิ้นสุดท้ายก็ยังต้องขาดรีหกกันนะพี่ก็ค่อยๆทยอยรีเอา ก็ถามว่าต้องรีบไหมก็อย่างที่บอกครับก็คือมาดูตรงนี้ได้ สังเกตมันก็เขียนที่บายไว้อยู่ คือตั้งแต่แบบ ถ้าน้องเล่นสามแมปอะใช่มันจะให้ต่อเนื่องพอขึ้นแมตช์สี่เนี่ยก็จะเริ่มแบบต้องรีประมาณขั้นต่ำ เอ้ยอย่างสูงไม่เกินสี่ทีก็จะได้แมปอย่างเงี้ยตั้งแต่แบบสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ย รีสี่ก็พูดง่ายๆน้องจะต้องรีทั้งหมด สวยสุดก็สิบหกรู้สึกพี่จากครั้งแรกได้สามมั้งรีสามทีได้นอกนั้นแม่งสี่รัวๆเลยกู แต่พอหลังจากได้เก็บชิ้นที่เจ็ดขึ้นแปดกับเก้าน้องต้องรีหกครั้งเราได้ฟรีหนึ่งครั้งนี่แบบก็จะเหลือต้องรีอีกห้าเราก็แบ่งวันเอาก็ได้ส่วนใหญ่พี่จะรีประมาณ วันละสองครั้งแต่บางคนถ้าไม่ทันก็สามก็ได้นะมันก็จะเปลืองนิดนึง ถามว่าพี่ใช้กับการรีเท่าไหร่ก็ดูเองนะครับห้าพันแปดร้อยสิบแล้ว อืมนอกนั้นก็เนี่ยเดี๋ยวรอก็น่าจะได้แล้วแหละเพราะว่าถามว่าเดี๋ยวรอ ตีวันนี้ก็อีกสิบครั้งก็ได้อีกหกร้อยได้จากเปิดกล่องอีกสามร้อยแล้วก็ได้จากวัน login วันสุดท้ายอีกสี่ อีกหกร้อยก็พอนะก็พอสำหรับรีอันนี้พี่ก็เอาไว้เท่านี้ก่อน ส่วนมีคนมาถามพี่ว่าใน clan พี่มันพี่อยู่ clan อะไร อยู่แคมป์อะไรดิ พี่อยู่แคมป์นี่ครับ พาเควสนะครับ คนไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถามว่าก็เล่นกัน เต็มที่ครับ อืมส่วนถาม Event สี่ Building เท่าไหร่ก็อยู่ที่นี่ครับ Spike แปด Auto Gatling สี่ แล้วก็ Barbed Wire เก้านะครับ อันนี้รู้สึกหัวหน้าเขาจะ reset ไปแหละ ตอนแรกไม่ reset ก็สภาพก็ มันอัพกันมั่วได้ไง ตอนแรกตั้ง Elite พี่ก็เตือนแล้วว่าอย่าเอา Elite แบบที่มันไม่มีความรู้มามาเป็น Elite ไง ไม่งั้นชิบหายไว้ป่วงแน่นอน อืม ที่ถามมาก็ตอบไปแล้วนะครับ ส่วนช่วงนี้พี่ก็ ถ้าใครสังเกตก็เห็นว่าพี่ทำ Warcraft สองนะ จริง Warcraft สองเป็นเกมเก่าก็จริงนะ แต่พี่ว่าการเล่นมาสนุกกว่า Warcraft สามมากเลย ซึ่งคลิปแรกที่ทำรู้สึกว่าเสียงมันเพลงมันจะดังไปหน่อยจริงๆอะพี่ลดเสียงระดับเพลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะ อาจจะต้องลดลงอีกเหลือหนึ่งส่วนสี่แล้วมาดูว่า เสียงมันอัดมันเพราะว่ามันกลบเสียงที่พี่พากย์มันเลย คลิปแรกก็ไม่เป็นไรก็แก้ไขกันไป งั้นก็วันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะ เพราะว่าในส่วนของส่วนอื่นพี่ก็เล่นไปประมาณเท่านี้ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะว่า ก็อยู่อันดับที่ประมาณ หกร้อยกว่านะ อืม มันก็ตามสภาพสภาพของปืนเรา ถ้าปืนเราอันนี้สูงก็เล่นได้ไกลหน่อยอะไรประมาณเนี้ย นี้ก็น่าจะเอามีประมาณเท่านี้ละมั้งเนาะต้องรอรีอีกสามวันก็วันสุดท้ายก็ได้พอดี เพราะว่าพี่ขาดรีห้าที แบ่งเพราะว่าตอนนี้มันวันที่สิบเอ็ดเหลือสามวันพี่ก็รีสองสองหนึ่งก็ได้แล้ว ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ